สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ มาให้ดูเนาะว่าก่อนที่จะเริ่มมาดูแลตัวเอง แล้วก็มีคนถามเยอะว่าไปทำอะไรมาทำไมนับวันยิ่งเด็กลงเนาะก็อันนี้นะคะเป็นช่วงที่หน้าตาปกติเนี่ยไม่เคยมีสิวเลย พออายุ 30 ก็สิวขึ้นเฟะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือภาพแรกค่ะ ที่ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกภาพนี้จะถ่ายเมื่อปี 53 เนาะเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้ก็ตัดผมสั้นเนอะ ก็แต่งหน้าตามปกติค่ะ แต่ก็ยังมีแบบความริ้วรอยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้ว2คน นะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มมาดูแลตัวเองนะคะ ทานอาหารเสริม นะคะ จนเนี่ยให้เปรียบเทียบให้ดูเลยว่าตั้งแต่ภาพแรกเนี่ย ก็คือถ่ายเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมปี 53 กับปัจจุบันเนี่ย เพิ่งถ่ายนะคะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 57 มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายกับชีวิตเลยนะคะ ไปไหนเนี่ยเรียกว่าคนถามเลยว่า นึกว่ายังเรียนมหาลัยอยู่ อันนี้จริงๆนะคะ ก็คือมันเกิดจากหนึ่งเลย เราต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ได้สวยธรรมชาติแน่นอนต้องบอกเลยนะคะ อาจจะมีฉีดอย่างตาก็จะมีฉีดจมูกนะคะ ฉีดตกแต่งตรงคางนิดนึงนะคะ ส่วนหน้าที่เรียวเนี่ยไม่ได้โบท็อกเนาะ ใช้วิธีการเคาะหน้านะคะ ส่วนอื่นก็จะแต่ง soft ลงกว่าเมื่อปี 53 มาก ปี 53 สังเกตดูว่าจัดเต็มมากในเรื่องของตัวคอนแทคเลนส์ขนตาแป้งหนาเต็มเหนียวเลยนะคะ คิดว่าสวยนะโบกเต็มที่นะคะ นี่เราก็เริ่มดูแลตัวเอง ก็สวยขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นขาวขึ้นนะคะ จนมา สามารถแบบหน้าเพียวไปไหนได้ เมื่อก่อนนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนไม่กล้าเลยที่จะแบบไปหน้าเปลือยๆโดยที่แบบไม่ได้โบะแป้งนะคะ แต่วันนี้ก็สามารถแล้วนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคนที่อย่ายอมแพ้นะคะ ถ้าคุณอยากสวยหรือว่าคุณอยากดูดีหรือว่าคุณอยากหล่อ วันนี้ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีลูกหรือไม่มีลูก คุณก็สามารถดูดีได้ในสไตล์ของคุณค่ะ